สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมจัดส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าแชทเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอดนะครับ เนี่ยทางอ่างทองนะวัดใหญ่นะพี่นะเนี่ย หลวงพ่อยอดวัดใหญ่อ่างทองนะพี่นะได้มาแบบนี้เนี่ย ด้านหลังเนี่ยเหมือนยันของหลวงพ่อแดงเลยนะครับผม เนี่ย เนี่ยดูครับ เนี่ยวัดใหญ่ อ่างทองนะพี่นะ เนี่ย เป็นหลวงพ่อยอดนะครับ นะครับรายการที่หนึ่งนะครับผม นี่ เนี่ยยันด้านหลังเนี่ยเหมือนทางหลวงพ่อแดงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะครับ เนี่ยนี่ผมไม่รู้ว่าปีไหนนะครับเนี่ยเห็นเหรียญเนื้อหาสวยดีนะครับผมแล้วก็แปลกดีนะ เนี่ย นะดูเขาแกบงแกบล็อก นะครับเนี่ย เดี๋ยว นะครับ องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขหนึ่งครับผม ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลขสอง นี่ ปิดตาหมายเลขสองนะครับองค์นี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่าเป็นของทางหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่ต่อโค้ดพิเศษแล้วก็เลขโค้ดเขาห้าร้อยนะครับนี่ นี่ครับ นี่นึกว่าฝังกิ่งนะพี่นะ ไม่มีไม่มีกิ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะผมได้มาแบบนี้แหละ เนี่ยเป็นปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับ นี่ หมายเลขสองนะครับผมนี่หมายเลขสอง ต่อไปเป็นหมายเลขสามเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดครับผม นี่ เหรียญพ่อหลุ่น เก้ายอด นี่นะครับ หมายเลขสามครับผม นี่ นี่ครับนี่ เห็นนะ นี่หมายเลขสามครับผมเหรียญนี้ ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลขสี่ครับผม นี่ครับ เป็นปู่ทวด หลังเตารีดตอกชอชิงนี่ครับ ชอชิงแบบนี้นะครับผม นี่ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขสี่ครับผม นี่ ต่อไปเป็นพระสังกัจจายหมายเลขห้าพระสังกัจจายเนื้อโลหะนะครับ นี่ หมายเลขห้า นี่ครับ นี่ ไม่มีเสียงกิ่งนะ องค์นี้ไม่มีเสียงกิ่งนะครับผมเนี่ย เนี่ยเป็นพระสังกัจจายนะครับผมนี่หมายเลขห้า ต่อไปเป็นหมายเลขหกองค์นี้เป็นพระแก้วเนื้อผงนะครับ พระแก้วเนื้อผงหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะ นี่นี่ ปีหกสองนะครับ นี่เป็นพระแก้วนะครับเนี่ย เนี่ย ใช่ไหมหรือผมเรียกผิด แต่ผมมองว่าน่าเป็นพระแก้วนะครับเนี่ย นี่ครับองค์นี้หมายเลขหกนะครับ เลขโค้ดห้าห้านี่ หลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่ นี่ครับ ปีสองห้าหกสองนะครับผม อองค์นี้หมายเลขหกนะครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขเจ็ด นี่ครับ เป็นพระกิ่งชินบัญชรครับผมนี่ นี่ครับ นี่หมายเลขเจ็ดนะครับผม กิ่งดังนะองค์นี้ นี่ครับหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขครับผมหมายเลขแปด นี่ รูปหล่อหลวงปู่สุขครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขแปด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดหมายเลขเก้า นี่ครับองค์นี้หมายเลขเก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมลายธงชาติหมายเลขสิบแต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญอ่าฉลองพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่ เป็นเหรียญฉลองพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมนะครับนี่เป็นเหรียญลายธงชาติแบบนี้นี่เขามีโค้ดเหมือนคล้ายๆเป็นโค้ดช้างตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย นะครับ เป็นเหรียญปี ห้าแปดทับห้าเก้านะครับผมนี่ฉลองพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมนะเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะครับนี่ นี่ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงแบบนี้นะครับผมองค์นี้หมายเลข สิบนี่หมายเลขสิบ ต่อไปเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ สมเด็จพิมพ์คะแนนครับผมนี่ครับ นี่ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสองถ้าเป็นมาพิมพ์ทรงแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมได้มาแบบนี้เลย นะครับ ในองค์นี้หมายเลขสิบสองนะครับผม เนี่ย ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยหมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับ เป็นขุนแผนเคลือบนะครับผม นี่ หมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นขุนแผนอีกหนึ่งองค์หมายเลขสิบสี่ นี่จะเป็นเนื้อผงนะพี่นะเนี่ย นะครับ องค์นี้หมายเลขสิบสี่นะครับผม นะครับนี่หมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบห้าครับผม นะครับ องค์นี้หมายเลข สิบห้านะครับผมนี่หมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นสิงห์นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะครับเรียกมาแบบนี้เลยนี่ หมายเลขสิบหกครับผม นะครับ นี่ นี่นะได้เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนี่ นะครับองค์นี้หมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นสมเด็จอ่าหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวหมายเลขสิบเจ็ดครับผม สมเด็จหลวงพ่อขอม วัดไผ่ลงวัวครับผมนี่ นี่ครับ นี่หมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบแปด เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลปีห้าเก้า นี่ครับ หมายเลขสิบแปดครับผม นะครับเป็นปีห้าเก้านะครับผมนี่ นะครับวัดห้วยมงคลครับผม หมายเลขสิบแปดนะครับ ต่อไปเป็น เหรียญหลวงปู่หมุนหมายเลขที่ยี่อ่าสิบเก้านี่ เหรียญหลวงปู่หมุนหมายเลขสิบเก้าครับผม นะครับสองห้าสี่สาม นี่หมายเลขสิบเก้าครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่ยี่สิบครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นนางพญาหลังอุครับผม นี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด เป็นนางพญาหลังอุครับผม นี่นะครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสอง นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบห้า นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตหมายเลขที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนี่ นี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปด นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟหมายเลขที่ยี่สิบเก้า นี่ครับเป็นรูปหล่อพ่อเงินท่ามะไฟ นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายก็จะเป็นพระสมเด็จครับผมหมายเลขที่สามสิบ นี่ องค์นี้หมายเลขที่สามสิบนะครับผม นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขที่สามสิบ อ่าแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ